สวัสดีครับทุกคนวันนี้บังเอิญมาเจอต้มยำตอนเขากำลังมาที่บ้านพอดีครับ
สวัสดีพี่เบียร์วันนี้เตรียมหมูไว้ให้เราหรือเปล่า
มีแป๊ะซาอยู่ในตู้เย็นนะครับลองกินดูไหม
พูดเป็นเล่นพี่เบียร์อร่อยหรือเปล่าล่ะถ้าอร่อยก็ไม่ติดนะ
นี่ต้มยำเธอมาทางนี้และกลับทางนี้ตลอดเลยเหรอเพิ่งรู้นะเนี่ย
เราก็ใช้เส้นทางนี้ตลอดแหละพี่เบียร์นี่พี่เบียร์ไม่มีใครเข้ามาในอาณาเขตของเราใช่ไหม
ไม่มีหรอกครับใครจะกล้าเข้ามาพูดไม่ทันขาดคำแป๊ะซาก็มานู่นแล้วครับนี่ต้มยำมานี่ก่อนสิครับแป๊บหนึ่ง
อะไรเหรอพี่เบียร์มีของกินเหรอ
มาก่อนสิครับดูสิครับทุกคนแป๊ะซาอยู่ตรงนั้นต้มยำอยู่ตรงนี้เสียงโดนไล่กระทืบมากเลย
พี่เบียร์ไหนของกินแล้วว่าหลอกเราอ่ะเดี๋ยวเถอะ
มีครับเดี๋ยวไปหยิบให้ไปรอฝั่งนู้นที่เดิมนะ
ก็ได้พี่เบียร์รีบๆตามมานะเดี๋ยวเราจะไปรอ
ได้เลยครับเท่านี้แป๊ะซาก็ปลอดภัยแล้วทุกคนไหนอะต้มยำมาถึงหรือยัง
โอ้โหพี่เบียร์เราไม่ได้ขายาวเหมือนพี่เบียร์นะรอแป๊บนึงสิ